ช่วง Smart News Smart Life
เข้าสู่ช่วง Smart News Smart Life ค่ะ ได้เวลามาอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจกันแล้วค่ะ สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมหรือสสอ เปิดให้การรับรองผลิตภัณฑ์พลาสติกที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพให้ผู้ประกอบการ หวังช่วยส่งเสริมและสนับสนุนผู้ประกอบการที่ดำเนินธุรกิจจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และยังสอดคล้องกับนโยบายการขับเคลื่อนเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือ บี ซี จี อีกด้วยค่ะกระทรวงอุตสาหกรรมเร่งขับเคลื่อนโมเดลเศรษฐกิจสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ บี ซี จี Economy เศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียว โดยร่วมกับกระทรวงการคลังจัดทำมาตรการกระตุ้นการใช้พลาสติกที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ Green Tax Expense เพื่อให้ผู้ประกอบการนำรายจ่ายจากการซื้อผลิตภัณฑ์พลาสติกที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพตามประเภทที่กรมสรรพากรกำหนดจากผู้ผลิตที่ได้รับใบรับรองผลิตภัณฑ์จากสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมหรือสสอ มาหักลดหย่อนภาษีเงินได้นิติบุคคลเป็นจำนวน หนึ่งจุดสองห้า เท่าของค่าใช้จ่ายที่ได้จ่ายไปในการขอรับการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลได้ในระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนั้นจะเน้นการใช้เทคโนโลยีเพื่อยกระดับอุตสาหกรรมชีวภาพสร้างนวัตกรรมและผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวมุ่งลดการปล่อยมลภาวะและใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าสามารถตอบสนองต่อความต้องการสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่กำลังขยายตัวอยู่ทั่วโลกขณะเดียวกันมีการคาดการณ์ว่าผู้ประกอบการจะเปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์พลาสติกที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพเพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละสิบต่อปีของปริมาณการผลิตพลาสติกทั้งหมดจำนวน สี่แสนสามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ตันต่อปีทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สสอ ได้ให้การรับรองผลิตภัณฑ์พลาสติกที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพแก่ผู้ประกอบการได้แก่ผู้ผลิตหลอดพลาสติกถุงพลาสติกฝาพลาสติกแก้วพลาสติกย่อยสลายได้ทางชีวภาพนายทองชัยชวลิตพิเชษฐ์ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมหรือสสอ เปิดเผยว่ามาตรการ Green Tax Expense สำหรับพลาสติกที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ สสอ จะออกใบรับรองผลิตภัณฑ์พลาสติกที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพให้กับผู้ผลิตในประเทศที่จำหน่ายระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่เป็นผู้ซื้อคนแรกสามารถนำรายงานการซื้อสินค้าใบกำกับภาษีมูลค่าเพิ่มและใบรับรองผลิตภัณฑ์จากสสอ มายื่นขอลดหย่อนภาษีเงินได้นิติบุคคลได้เป็นจำนวน หนึ่งจุดสองห้า เท่าของรายจ่ายที่ได้จ่ายเป็นค่าซื้อผลิตภัณฑ์พลาสติกที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพได้แก่ หนึ่ง ถุงหูหิ้ว สอง ถุงขยะ สาม แก้วพลาสติก สี่ จานชามถาดพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียว ห้า ช้อนส้อมมีดพลาสติก หก หลอดพลาสติก เจ็ด ถุงพลาสติกสำหรับเพาะชำ แปด ฟิล์มคลุมหน้าดิน เก้า ขวดพลาสติก สิบ ฝาแก้วน้ำ และ สิบเอ็ด ฟิล์มปิดฝาแก้ว สำหรับหลักเกณฑ์การออกใบรับรองผลิตภัณฑ์พลาสติกดังกล่าวจะออกให้กับผู้ผลิตผลิตภัณฑ์พลาสติกที่จำหน่ายระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ และขณะนี้ สสอ อยู่ระหว่างการพิจารณาขยายระยะเวลาในการยื่นขอการรับรองออกไป โดยผู้ประกอบการที่สนใจสามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดและยื่นแบบฟอร์มการขอใบรับรอง และสามารถดาวน์โหลดเอกสารแบบฟอร์มได้ที่เว็บไซต์ สสอ ในหัวข้อแบบฟอร์มการยื่นขอการรับรองผลิตภัณฑ์พลาสติกที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ไอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช วิว สแลช หนึ่ง สแลช พลาสติก สแลช ที เอช ขีด ที เอช และยื่นแบบฟอร์มได้ที่อีเมล โอ ไอ อี ดอท พลาสติก แอท จีเมล ดอท คอม เพื่อให้สสอ ตรวจสอบตามหลักเกณฑ์ข้อใดข้อหนึ่งในสี่ข้อคือ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ได้รับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม มอก สอง ผลิตภัณฑ์ได้รับรองมาตรฐานอื่นที่เทียบเท่าในต่างประเทศ สาม ผลิตภัณฑ์มีใบรับรองทางห้องปฏิบัติการตามมาตรฐานที่เกี่ยวข้อง สี่ ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรองเม็ดพลาสติกที่ใช้ผลิตตามมาตรฐาน มอก หนึ่งเจ็ดศูนย์แปดแปด หรือมาตรฐานเทียบเท่า และสำเนาผลการทดสอบผลิตภัณฑ์ในรายการ ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรองเม็ดพลาสติกที่ใช้ผลิตตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม มอก หนึ่งเจ็ดศูนย์แปดแปด หรือมาตรฐานเทียบเท่าและสำเนาผลการทดสอบองค์ประกอบผลิตภัณฑ์ เอฟ ที ไอ อาร์ ทางนี้ผู้สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองนโยบายอุตสาหกรรมรายสาขาหนึ่ง กรหนึ่ง สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมโทร ศูนย์ สอง สี่ สาม ศูนย์ หก แปด ศูนย์ สี่ และทั้งหมดเป็นข่าวสารที่น่าสนใจนำมาฝากคุณผู้ชมในวันอังคารนี้นะคะ แล้วสัปดาห์หน้ากลับมาพบกับ Energy ไฟว์ ได้ใหม่ สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบห้านาฬิกา ลูกน้ำปาจารีสนสินพงษ์ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ